เพิ่นให้ตัวใด
วันนี้เราให้301กับ51
301กับ51
แต่ว่าเลขที่ว่าส่วนมากเลขเราสิไม่ตรงกับรถแต้มหนึ่ง
ตรงกับรถ
คันมันเป็น01มันจะเป็น00ก็เป็น50ได้เท่านั้นเลขไม่มีอย่างไร
มีเท่านั้น
แม่น
คันหาเทียแนวทางสิไปนำหา
งวดก่อน งวดนั้นเราให้658เลยมันออก58แล้วก็65มันลดลงแต้มนึงเป็น64มันออก4 646กับ58เด้
เพิ่นมาเข้าฝันบ่ครับ
มาแล้วก็ไปเทศเอานี่แหละเนาะไปทำพิธีเอานี่ละขอเอานี่
ทำพิธี
ทำพิธีข
ย่าตะเคียน
ปูนวัดบ้านศรีบุญเรืองที่ได้จะ
วัดบ้านศรีบุญเรืองตำบลบ้าน
เออนั่นแหละครับ มันเข้าไปโลดเลขเราให้มาเด้อสิบอกกล่าวข้อรับประกันเด้อมันสิติดทุกงวดเด้อ
ครับ
บ่ติดสองตัวก็ติดสามตัวทั้งล่างทั้งบนมันอยู่ งวดถ้าเราให้มาจังซี่เนาะถ้าเราให้มา301 51ตัดหนึ่งออกตัวเดียว เลขสี่ตัวเนาะจับกลับไปกลับมาเอาอยู่ในหันล่ะ
อยู่ในหันเลย
แม่นบ่เล่นเด้
ครับ
ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้อง FC
หมูจะเอามาถามถึงมองแล้ว
สาธุ
ดีตัวนี้
เอาอีหลีนี่แหละ
ครับถึกมองแล้วเนาะครับอาจารย์
จะได้ไปพุ่นเราเฮาว่าตำบลบ้านตาดเนาะบ้านศรีบุญเรือง
แต่เบิ่งมื้อวันที่16นี่เลขที่ข่อยบอกผู้เจ้ามานี่ติดอยู่ในหันละ
ครับ
เขียนไว้เลย301กับ51ตัดเลขหนึ่งออกตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
301
เขียนให้แน่โชคชัย
เขียนไว้ใน
เขียนให้พระอาจารย์เพิ่นเบิ่งแน่มันถือว่า
เขียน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 โอ้ถือว่า
ตอนที่ไปเอา ตอนที่ไปเชิญเราขึ้นมาที่แรกๆเราให้22เลขออก422เราให้22ตัวเดียวเด้มันขึ้นอยู่ขอนไม้บอกผู้ใดก็บอกว่าเราให้แล้ว22เด้อถ้าเสือเลขออกมา422แล้วเลขบนครับ
ครับ
ว่าคนนี่ถึงบ่ธรรมดา
22ยังเหลือนะครับ
ถึงมัดบาท
แม่น
มาแล้ว3ตัวเด็ดๆ
เพราะว่ามันไอ้เพราะว่าตอนที่เอาเราขึ้นมาที่แรกนะว่าสิเสียเรานี่นะได้เลขจากไสมาก็สร้างมันมุเจ้าเป็นที่เอเตอร์มุเจ้าลงไปข่อยเคยเห็นอยู่ในเฟซบุ๊กจังซี่ข่อยก็บ่เอามุเจ้าคันข่อยบ่ได้จากเราคันข่อยได้จากเรานั่นอยู่ในหันเบิด
ขันมาตรงกัน
บ่ตรง
บ่ตรง
ตรงบ่ตรงก็สร้างข่อยสิเอาอยู่ในหัน
เอาอยู่
เอาของเราหั่น
เอาของ
อื่นบ่เอาสำนักอื่นข่อยบ่เอา
น้ำยาตะเคียนนี่แหละติ
แม่น
ที่แต่ของยาตะเคียนอย่างเดียวนะครับ
เอาไปรอบมือก็ได้30151
301กับ51
คันว่าเลขมันหลายก็ตัดเลขหนึ่งออกเด้อเลขมันซ้ำกัน
301กับ51นะครับพระอาจารย์
นั่นล่ะ
มันวันที่ 16
ตัดหนึ่งออกตัวหนึ่งว่าซั่นซับเอาในสี่ตัวก็ได้อาจารย์
ตุลา
ให้มันถือหลายๆเราไปเอาไปเฮ็ดวิหารอุโบสถซอยข่อย
ครับ
ครับโอ้ยสาธุ
ข่อยกำลัง
สาธุขอให้เข้าเนาะ
ข่อยสิพาเขาเจ้าสร้างองค์เวสสุวรรณกับสร้างพญานาคอยู่
อยู่วัดบ้านศรีบุญเรื่อง
เออวัดบ้านศรีบุญเรื่องนั่นล่ะที่อ่างเก็บน้ำพุง
เอาตัวเลขก็เฮามาให้เบิ่งดูแม่นบ่
รอแป๊บหนึ่งนะครับ301กับ51
นั่นล่ะ เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
แม่นเล่นบ่
แม่น นี่ล่ะ ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยว่าซั่น
เจ้าย่าตะเคียนทอง
กับ51ด้วยครับพี่น้อง
เจ้าย่าตะเคียนทองสบายทิพย์เจ้านางตะเคียนทองสบายแก้ว แม่กับลูก
สบายทิพย์กับสบายแก้ว
แม่นมาอยู่หันหลายปีแล้วมาอยู่5-6 ปีแล้ว
เอาอันนี้ของใคร
ถ้าผู้ซื้อเป็นใจได้โลด
ซับเอาหมุนเอาอยู่ในหัน
เราให้ถือคู่งวดแม่เราให้ถือคู่งวดบ่บ่เล่น
ทายนิ่งเอา
ย่าตะเคียนสบายทิพย์กับแม่ สบายทองบ่ครับ
เจ้านางสบายทอง
ครับ
สบายทิพย์กับสบายทอง
สบายแก้วสบายแก้ว
ของสบายแก้วกับสบายทอง
สบายแก้ว
เจ้านาง
สบายทอง
เจ้าย่าตะเคียนทองสบายทิพย์กับเจ้านางตะเคียนทองสบายแก้วพี่แม่กับลูก
โอ้เพิ่นเป็นแม่กับลูก
ขอทางนี้มาตั้งใกล้ๆทางอาจารย์เพิ่นให้มันมี
อ๋อบาดยังไงครับนั่นเขาจะได้ไปตามหาพระอาจารย์นี่บัดนี้
ตามไปโลด
ขอเบอร์พระอาจารย์
มีเบอร์พ่อเตี้ยแล้วบ่เป็นหยัง
อะไรอยู่นำพ่อเตี้ยน่ะ
ได้แล้ว
อยู่บ้านเดียวกับพ่อเตี้ยล่ะ
แม่ย่าตะเคียนหยังก็ครับอาจารย์ครับผม
เตี้ยแล้วไปแล้ว
เจ้าตะเคียนทองสบายทิพย์ เจ้านางตะเคียนทองสบายแก้ว
สบายทิพย์สบายแก้ว
สบายทิพย์สบายแก้ว
สบายแก้ว
16 ตุลาคม 2568
โอ้ยคำพูดมากเลยก็ถูกทุกงวดได้ทุกงวดดีทุกงวด
301 51
เลขเล่าน่ะให้เอาไปวิ่งทุกงวดได้ทุกงวด
ถ้าผู้มากเลยถือว่าบ่ครับ
สบาย
วันนี้วิ่งยังค่ะพระอาจารย์
อยู่ในนั่นล่ะ
ค่ะ
กันได้มากพอแล้วบัดสอดูแต่ว่า
3015เนี่ยมัน3015อยู่ได้หาสี่ตัวนั่นน่ะเลขเจ้าให้มา
โอ้3015
เออนั่นล่ะอยู่ในหันละ
พี่ยาเพิ่น
คันสิวิ่งคันสิวิ่งวิ่งเอาในหัน
ถ้าผู้มักวิ่งนี่ได้ทุกงวดที่บ่ค่ะอาจารย์
แม่นได้ทุกงวด
3015
3015นี่
เลขสี่ตัว
ถ้ามักวิ่งเข้าทุกงวดเด้อพี่น้อง
เอาทุกงวดเลย
ถ้าวิ่งบ่มีผิดว่าซั่นพี่น้อง
เอาดีจังบ่ได้บ่เล่นเด้
อาจารย์ว่าบ่นเว้าเล่นเด้อว่าซั่น
เขาคือโชคดี
บ่ได้ตัวเด้อ
โชคดี
มาพ้อพระอาจารย์โดยบังเอิญอีหลี
บ่มันบ่เล่นเด้
ค่ะ
เข้าทุกงวดยืนบ่ครับ
เอาทุกงวด
ไม่ใช่พูดเล่นว่าซั่น
อาจารย์บ่ได้เว้าเล่นเด้อครับ
มั่นใจนะ เพราะว่าพระอาจารย์โชคทุกรอบมันบ่
บ่ได้บ่เล่น
301กับ51เด้อพี่น้อง
มันดวงถือกันมันก็ได้แห่งได้เลยแล้วเนาะ แต่ว่าดวงอยู่หั่นเราก็ข่อยมันถือกัน
กับยาตะเคียนบ่ครับ
อืม
ไปแล้ว เตรียมตัวแล้ว มันว่าเอาหรอจ้า
ไอ FC เพิ่น
เพิ่นสิไปแล้ว
มีดวงเข้ากันกับยาเพิ่นก็สิโชคกันละเนาะ
ไปแล้ว
แม่น ดวงถือกันมันก็ได้รถแล้วเนาะ
แม่นเจ้าค่ะ เอาที่ไปได้ไป
ดวงถือกันก็ได้รถดอกไม่ยาก
301กับ51เด้อครับพี่น้อง
301 51โชคชัยขอทุกปีในบัตร
ได้มันสามใบด้วยเจ็ดเจ็ดครับ
พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้เว้าเล่น เพิ่นว่าเข้าทุกงวด ก็
แม่นเขาสู้งวดบ่ได้บ่เลย
ครับ เป็นแนวทางของพระอาจารย์เด้อครับ
เป็นแนวทาง
ครับ
เป็นแนวทางของย่าตะเคียนนะครับ
แนวทาง
บังเอิญมาเจอเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกสู่ฟังเด้อครับพี่น้อง
วัดบ้านศรีบุญเรืองตำบลบ้านตาด
ไม่ชื่อวัดบ่เป็นหยังเนาะพระอาจารย์
เปียง
ว่าวัดบ้านศรีบุญเรืองบ่เป็นหยังเนาะอาจารย์เนาะ
301 กับ 51เด้อ FC
โอ้ให้มันออกมานี่ยายตึงคนละฮอดบ้านตาดเฮา
นิดหน่อยบ่ใส่รองเท้าหรอกนิดหน่อยบ่
ใจบ้านตาดนะ
โลเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง
จักหน่อยได้ป่ะครับ
ไปหยัง
ไปครับเบิ่งแนวทาง
ไอ้เดี๋ยวน้องนี่เขาก็เด้
ย่าตะเคียน งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 68 นะครับ 301 กับ 51เด้อครับพี่น้องโชคดีโชคมัน
คอยสิบ่จม
ที่โชคลาภ
เรียกจะได้มาหลายตัวแล้ว
นะครับเด้อย่าตะเคียนนะครับเด้อ
บ่หลายตัวดอกเจ้าค่ะซ้ำนี่
แนวทางของพระอาจารย์ บังเอิญเจอท่านนะครับเพื่อนเลยให้แนวทาง
อย่าลืมเด้อค่ะเด้ออย่าลืม
แบ่งปันพี่น้องถ้าโชคมันแล้วก็ทำบุญน้ำกัน
ไอ้
ตามนั้นนะครับ